ร้องเพลงอะไรบ้างคะ
ไม่บอกที่ไหนล่ะ
อ้าวเหรอไม่บอกเหรอพี่ร้องกับใครบ้างคะ
ร้องกับ mint chalida
อ๋อร้องด้วยกันด้วยเหรอร้องด้วยกันด้วยเหรอ อ๋อ
รู้ปะเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ย ไม่รู้ต้องรอเซอร์ไพรส์ก็บอกให้เซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอ
ความพร้อมเป็นไงครับ
ความพร้อม
คือเรา3คนเนี่ยเราไปซ้อมกันหลายรอบแล้ว มีพี่โอ
อย่างเงี้ยรู้แล้วไม่ต้องโกหก
ถือว่าเคนวันนี้เป็นวันที่2ไงพี่เพิ่งวันแรกพี่รู้สึกไงบ้าง
พี่วันแรก
พี่ดูผ่านวิดีโอหลายวันเลยพี่ดูผ่านวิดีโอหลายวันเลย
แต่หนูเห็นในคลิปจากกองถ่ายเนี่ยพี่
เถียงกัน
พี่หลับอีก
พี่หลับมีคนสงสัยมาหาหนู เหรอพี่หลับส่งให้มิ้นด้วยใช่อันตรายแล้วล่ะ
อันตรายมาก
ส่งใครไม่ส่งส่งชลิดาเนี่ย
ใช่
ครับผมก็พร้อมครับสำหรับการเต้น ครับ
เฮ้ยคุยอะไรกันนิดนึงไม่เห็นหันมาคุยกับเราบ้างเลยเหมือนเราเป็นแบบ
ส่วนเกินอ่ะ
ครับก็เต็มที่พวกเราเต็มที่อยู่แล้วเพื่อนแฟน
ใช่ค่ะก็มีหลากหลายเพลงเนาะที่เราจะมาโชว์กันในวันที่
20 กว่าเพลง พูดเลยว่า
เป็นชั่วโมงที่คุณผู้ชมได้เต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตของเราใช่ครับก็ขอให้ทุกคนเตรียมใจแล้วก็เตรียมกายมาด้วยเพราะว่าเราปีนี้เราจัดเต็มใช่
เพราะแฟนๆที่จะมานั่งฝั่งร่มเอ้ยฝั่งนี้
ร้อน
แฟนๆจะมาฝั่งนี้
ฝั่งร้อน
นั่งฝั่งร้อนเตรียมร่างกายมาให้ดีพัดล่มอะไรหมวกเอามาให้หมด
มานี่ด้วยครับอเล็กเขามีเสื้อเราทุกคนเนี่ยนักบอลเราเนี่ยต้องมีเซ็นด้วยแล้วก็ให้บริจาคให้ด้วย ใช่ก็
เพราะว่าเสื้อนักบอลเนี่ยจะเป็นไม่ซัก
คือใส่แล้ว
ใส่แล้วก็คือเซ็นใส่แล้วใส่ปุ๊บเซ็นแล้วก็
หอม
แล้วก็เอาไปเช็ดวนครบ10คนของทุกคน
เอาอย่างนั้นแหละให้เขาเลย
1 2
3 4 5 6เอ้ยคัดหูด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็โชว์กันเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ลืมติดตามวันจริงด้วยครับโอ๊ยโอ๊ย
ทำเองนะบ๊ายบาย
คนไม่มีคู่อย่างเรา
ใช่
เราต้องอยู่กัน2คน